สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดสูทผู้ชายสีดำนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 50-60 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ 90 บาทนะคะ
ค่ะ
90 บาทก็ได้
ค่ะ
91 บาทก็ได้ แต่ว่าหมวดนี้เป็นดำล้วนดำทุกตัวดำแบบว่าดำไม่มีรู้อะไรจะดำกว่านี้แล้วคือดำดำอันนี้คือเขาดำใหม่ดำสะอาด
ค่ะ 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 ดำสะอาดค่ะ
ดำดีสีไม่ตก
ค่ะ
ดำสะอาดดำเกรดเอ
ค่ะ
ดำค่ะ
ดำค่ะ
ดำล้วนค่ะ
ค่ะ
ดำจ้า
ดำค่ะ
ดำดีสีไม่ตกดำสะอาดดำเกรดเอเป็นสูทผู้ชายมาทางนี้ค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะตามหาสูทอยู่นะคะลูกค้าค่ะแนะนำหมวดนี้เลยนะคะใส่ได้แบบว่าทั้งกลุ่มพนักงานบริษัทนะคะกลุ่มข้าราชการนะคะหรือว่านักศึกษาบางคนก็ใส่ได้นะคะบางสถาบันให้ใส่สูทสีดำนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆได้ทุกกลุ่มนั่นเองนะคะราคา
ค่ะ
5,500 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า คือเปิดร้านให้เช่า
ได้ค่ะ
หรือซื้อไปหารกันใช้งาน
ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นกลุ่มราชการเหมือนที่แจ้งนะคะสามารถซื้อไปหารกันใช้ก็ได้
ค่ะ อุ๊ย
ยิ่งเป็นหมวดนี้ลูกค้าจ๋าไซส์ก็ไซส์บ้านเรานะไซส์คนไทยทั่วไปเป็นงานญี่ปุ่น
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ราคา 5,500 บาทแล้วก็ได้เกรด A ด้วยลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้าง 5-15% ค่ะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ไม่
ใหม่จริงค่ะสะอาดมาก
ใหม่ แล้วต้องแจ้งก่อนค่ะลูกค้าจ๋าผู้ใหญ่บางท่านนะจะเป็นต่างจังหวัดก็ได้หรือว่าจะเป็นเขตไหนก็ได้หรือจะเป็นผู้ใหญ่ลูกค้าจ๋าบางท่านไม่กล้าใส่มีฮูด
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางท่านไม่กล้าใส่สเวตเตอร์
ค่ะ
บางท่านไม่กล้าใส่แจ็คเก็ตยีน
ค่ะ
บางท่านไม่ชอบใส่กันหนาวแบบว่าทั่วๆไป
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ผู้เฒ่าบ้านเฒ่าก็จะเป็นสูทแบบนี้ก็ได้
ใช่คนแก
ใส่กันแดดกันลม่กันหนาวได้เลยลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่อยากแนะนำช่วงนี้อากาศเย็นๆพ่อค้าแม่ค้าสามารถเอาไปลงร้านได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
90 บาท
90 บาทค่ะ
ลูกค้าจ๋าขาย 150 ก็ได้
ได้ค่ะ
ขาย 199 ก็ได้
ได้ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ตลาดแล้วแต่ลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะบางร้านเอาไป up ทำราคานะคะลูกค้าค่ะขายสแล็กผู้ชายอยู่แล้ว
ค่ะ
ขายกางเกงคอตตอนผู้ชายอยู่แล้วไปจับเซ็ตจับ
ค่ะ
match กันได้เลยนะคะลูกค้าค่ะต้นทุน90บาทลูกค้ายิ่งไปจับเป็นเซ็ตนะคะลูกค้าค่ะสามารถ up ทำราคาได้เลยนะคะ 500-600เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ เป็นอีกหมวดที่อยากนำเสนอเลยก็ว่าได้นะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มๆกันไปเลยสำหรับสูทผู้ชายบางตัวเป็นกระดุม3
ค่ะ
เมตร 4 เมตรบางตัวเป็น2
ค่ะ
เมตรบางตัวออกจะเป็นคล้ายๆกับแฟชั่นค่ะลูกค้าจ๋าแฟชั่นที่หมายถึงว่า บางตัวจะเป็นกระดุม2เม็ดบางตัวเป็นกระดุม
ค่ะ
4-5 เม็ดแล้วแต่ตัวแล้วแต่กระสอบแต่ว่าตัวนี้คือเกรด A นะ
เกรดเอเลยค่ะ
ลูกค้าจ๋า 4กระสอบเท่านั้นเพื่อจะได้ส่วนลด
ค่ะ
1,000 บาทลูกค้าจ๋าส่วนลด 1,000 บาทแล้วก็ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยระบบสมาชิกบัคค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุเป็นตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อโปรโมชั่นโปรราคาพิเศษได้เลยแต่ละเดือนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะขายประจำอยู่แล้วหรือว่าเปิดร้านให้เช่านะคะแนะนำเลยนะคะหมวดนี้นะคะกระสอบนี้ 5,500 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะนี่ค่ะพี่แอลค่ะก็จะดูภูมิฐานขึ้นมาแต่ต้องเป็นของผู้ชายนะแต่ต้องเป็นหุ่นผู้ชายหน่อย
ผู้ชาย แต่ผู้ชายบางท่านอาจจะใส่รัดรูปก็ได้
ได้
อาจจะใส่เป็นเข้ารูปได้หรือว่าจะเป็นผู้หญิงผู้หญิงอาจจะเป็นผู้หญิงที่ตัว
ผู้หญิงก็ใส่แบบนี้ก็ได้ ได้ค่ะ
อวบๆนะใหญ่ๆนิดหนึ่งนะคะอามินก็ใส่พอดีเลยนะมิน
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้อยู่นะพี่แอล
ก็พอดีนะอวบๆนะเพราะว่าไซส์มินก็ถือว่าเป็นไซส์ของอวบๆนะคะ
ใช่ค่ะไป ใช่ อวบ
<laughs> เรามาด้วยกันปะ
พี่แอล
เรามาด้วยกัน
ไม่ได้
ล่าสุดเรามาด้วยกัน
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าไม่ได้ขายหมวดนี้ไม่ได้เล่นหมวดนี้ทางบริษัทบัคของเราหรือว่าบริษัทบัคของเราไม่ใช่มีเพียงตัวนี้ลูกค้าจ๋าสินค้าเกือบ
ค่ะ
2,000 รายการค่ะสามารถทักหาพนักงานขายด่วนได้เลยนะคะให้ด่วนให้เร็วให้ไวอยากได้หมวดอื่นๆค่ะลูกค้าจ๋าแม้แต่เป็นหมวกค่ะเป็นกระเป๋าผ้าค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นผ้าห่มมีทุกอย่าง
มีค่ะ มีค่ะ มีค่ะ
เอาง่ายๆบริษัทบัคของเราค่ะลูกค้าจ๋ามีทุกอย่างนั่นเองนะคะสามารถสอบถามกับพนักงานขายโดยตรงได้นะคะบางหมวดบางประเภทค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะไม่มีตัวอย่างให้ดูขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะสนใจสินค้าหมวดไหนสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะลูกค้าคะหรือว่าจะเข้าไปดูที่แคตตาล็อกสินค้าเราได้นะคะหน้าเว็บไซต์ของเรามีแคตตาล็อกให้ลูกค้าเลือกดูได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยไซส์ใหญ่ๆเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ค่ะ
ไซส์ประมาณไซส์ L ไซส์ XL นะคะลูกค้าจ๋าถือว่าเยอะๆอยู่นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าแนะนำลูกค้านิดนึงถ้าเป็นเรื่องสูทน้ำใหม่ก็จริงสะอาดก็จริงเกรด
ค่ะ ค่ะ
A ก็จริง
ค่ะ
อยากให้เอาไปซักเอาไปรีด
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสูทค่ะลูกค้าจ๋าส่วนมากเขาเอาไปคลุมเอาไปกันหนาวถ้าได้ซักครั้งหนึ่งหรือว่ารีดครั้งหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องรีดอีกทีหนึ่ง7
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปีก็ได้
โอ้ยเกินไป
ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได
ได้ปะไม่ได้อะลูกค้าจ๋าถ้าได้รีดครั้งหนึ่งนะส่วนมากของเขาจะคลายตัวนะคะลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนถึงจะใหม่ก็จริงถึงจะสะอาดก็จริงแต่ว่าเวลาขายอยากให้ลูกค้าเอาไปซักเอาไปรีดนะคะลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะป๊า
้ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะป้าสวย
ด ดำดีอีหลีไม่แห้งบางตัวจะมีเป็นแบบว่า
ดำจริงค่ะค่ะ ซับข้างใน
ซับข้างในเป็นเนื้อผ้าเลื่อนๆบางตัวอาจจะไม่มีซับข้างในนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อของเขาแต่อยู่ในนี้เป็นงานญี่ปุ่นล็อต
ค่ะ ค่ะ
SP นะคะลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจักตัวก่อนค่ะ
ค่ะ ประมาณ 50 ถึง 60ตัวค่ะ
50 ถึง60 ชิ้น นะคะคนหนึ่งโตคนหนึ่งชิ้นเอา 50 ถึง 60 ตัว ตกต้นทุนต่อตัว
ค่ะ
90 บาทก็ได้
90 ใช่ค่ะ
91 บาทก็ได้นะคะป๊า
ใช่ค่ะ
ดงามแฮง
สวยจริงค่ะ
สวยมากดำต้องมีนะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชายต้องมี
ต้องมีเลยค่ะ
นะลูกค้าจ๋าคุณผู้ชายต้องมีนะคะสำหรับหมวดสูทนะคะ แล้วเป็นโทนสีที่ใส่แล้วไม่เบื่อค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกโอกาสใส่ได้ทุกฤดูด้วยสำหรับสูทหมวดนี้นะคะยิ่งเป็นคุณครูบ้างนะกลุ่มราชการเหมือนที่แจ้งนะลูกค้าจ๋าคุณครูอบต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ได้
ปลัดนายอ้ำเภอ
ได ค่ะ
ทำงาน
ออฟฟิศค่ะ
ออฟฟิศเกษตรกรนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ คนแก
นา
่
ยธกส
ค่ะ
นายธนาคารออมสิน
ค่ะ
ได้หมดเลย
ได้ทุกกลุ่ม
ได้ทุกกลุ่ม
เอาง่ายๆได้ทุกกลุ่ม
ไม่ต้องไล่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะได้ทุกกลุ่มได้ทุกวัยค่ะ
เอาง่ายๆได้ทุกกลุ่มยิ่งเป็นราคา
ใช่ค่ะ
5,500 บาท อยากได้ส่วนลดเพิ่มเติมค่ะ4 ลูก
ใช่ค่ะ
เพื่อจะได้ลด 1,000 บาท อยากได้ที่ต้นทุนลดกว่านี้
ค่ะ
ลดกว่านี้ค่ะลูกค้าจ๋า90 บาทยังไม่โอเคเท่าไหร่อยากได้ต้นทุนที่ลดลงกว่านี้ไม่ยากค่ะลูกค้าจ๋าไม่ยากค่ะ10
ค่ะ ยังไงคะ
กระสอบค่ะ เพื่อจะได้ส่วนลดทุกลูกนั่นเองนะคะลด่เลย
ค่ะ ใช ค่ะ
ลดเลย 10 ลูกลดทุกลูกค่ะ ลูกค้าจ๋าลดทุกกระสอบนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะคุ้มๆยั่วๆเลยนะคะยิ่งซื้อเยอะยิ่งมีราคาที่ลดเยอะนะคะลูกค้าค่ะยิ่งถ้าขายหมวดนี้อยู่แล้วหรือว่าปล่อย เปิดร้านให้เช่าชุดนะคะลูกค้าค่ะเหมาะเลยนะคะช่วงนี้ด้วยนะคะช่วงนี้เป็นเหมือนแบบว่าช่วงนี้กำลังจะมีงานสังสรรค์
ค่ะ อากาศเย็นๆงานสังสรรค์ด้วยอากาศเย็นๆด้วยอุ้ยลูกค้าจ๋าสมุทรสาครตอนนี้ฝนตก
ใช่ค่ะ หนาว
หนาวหนาวกันหนาวต้องมาแล้วแหละ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ากันหนาวเรายังพอมีนะคะลูกค้าจ๋าเป็นหมวกกางเกงสเวตเตอร์เมื่อเช้า
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นผ้าห่มเด็กนะคะผ้าขนหนูเด็กนะลูกค้าจ๋าแล้วก็จะเป็นหมวดคล้ายๆกับแจ็คเก็ตยีน
มีค่ะ มีค่ะ มีค่ะชุดวอร์มค่ะ
ลูกค้าจ๋าหรือ ชุดอะไรก็ค่ะ
ชุดวอร์ม
อ๋อชุดวอร์ม
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเป็นงานยุโรปไปเลยลูกค้าจ๋าไปต่างประเทศเลยก็มีนะ
มีค่ะ
ไปต่างประเทศเลยก็จะเป็นพวกขนแกะขนวัวหรือว่าจะเป็นขนเป็ดโปรโมชั่นของเดือนหน้านะคะ
ขนเป็ด ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะคือแบบว่าอยากขายเซ็ตกันหนาวสามารถทักสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
ใช่ค่ะคุ้มๆเยอะๆลูกค้าจ๋าหมวดนี้ไม่มีสีอื่นปนนะ
ค่ะ สีดำ
เน้นเป็นดำดำจริงๆดำตั้งแต่ตัวแรกยันตัวท้ายเพราะว่าบริษัทบัคของเรานะคะคือว่าลูกค้าเรียกร้องมาบอกว่าอยากได้ดำล้วนวันนี้เรามีโอกาสมารีวิวนะคะลูกค้าจ๋าไม่อยากได้สีอื่นเพราะว่าสีดำนี่เหมือนที่แจ้งใส่ได้ทุกโอกาสค่ะลูกค้าจ๋าเฉพาะกลุ่มแล้วสำหรับกระสอบนี้นะคะดำดำค่ะดำดำจ้าลูกค้าจ๋าดำแต่ตัวแรกดำแต่ตัวแรกยันตัวท้ายค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆดำก็ดำสะอาดนะ
ค่ะ ดำล้วนเลยค่ะ ค่ะ มีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดำก็ดำเกรด A นะดำก็ดำดีนะลูกค้าจ๋าสำหรับสูทผู้ชายของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อาเมียนค่ะ
ค่ะ
สะบัดต่อเลยโปรโมชั่นใจดีรีวิวให้ลูกค้าเห็นทุกตัวกันไปเลยสำหรับหมวดนี้ลูกค้าจ๋ากติกาเหมือนเดิมนะลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาแล้วห้ามออก
ค่ะ ค่ะ
ห้ามออก
ห้ามออก
ห้ามออกจากกลุ่มห้ามออกจากไลฟ์สดกติกาเหมือนเดิมค่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วห้ามออกนะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะลูกค้าจ๋าขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามาดูค่ะลูกค้าจ๋าขอบพระคุณลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ทำยังไงคะพี่เอาคะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาให้เป็นแฟนตัวยงไว้นะคะลูกค้าค่ะกิจกรรมดีๆของบัคจะกลับมาอีกครั้งแน่นอนนะคะแต่ตอนนี้ค่ะลูกค้าค่ะ F ก่อน F หมดนี้ไปขายก่อนนะคะลูกค้าค่ะคือแบบว่าเป็นสูทดำราคาแบบว่าสุดคุ้มมากจริงๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะอันนี้ประมาณการค่ะส่วนที่เหลือยังไงนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นสูทผู้ชายเน้นเป็นงานสีดำนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,500 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 50-60 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ 90 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ